ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน ก็ห่างหายกันไปนะครับ หลายวันพอสมควรนะครับ ห่างหายกันไปไม่ได้เจอกันนะ เอ่อ อันนี้เป็นโครงสร้างเด้อสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ โครงสร้างสองตัวบนล่าง แล้วก็ เจ้า เลขบนนะครับ เนี่ยลงให้แล้วมัน มันเละ ไปแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าจับทุกตัวจับทุกชุดนะครับ แต่ก่อนมันจะลงแค่สิบบนกับหน่วยบนนะ แล้วก็เอาจับกันทั้งหมด ตัดด้วยชุดโครงสร้างนะครับแต่เนี้ยมันดูไม่ดี มัน มันมีทั้งตัวเด่นและตัวไม่เด่นตัวที่เด่นก็คัดไว้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วหลักสิบนะครับ ก็จะย้ายมาอยู่เป็นแบบนี้ อืม อันนี้นะครับเป็นชุดบนที่ตัดมาจากชุดนี้แหละนะครับ จะเห็นว่าไอตัวขีดเส้นใต้ไว้นะครับ ก็คือตัวเด่นนะครับ จะแยกมาอย่างนี้นะ ไอไอที่ว่าไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่มานี่ แต่ว่าการตัดจะผิดจะถูกนั้นก็ต้องขออภัยพี่น้องอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดูชุดนี้ สิบบนนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามเนาะ สิบ ก็คือแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สาม หน่วยนะครับ สี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า อันนี้คือ สูตรหลักๆนะครับ สูตรหลักๆ และไอ้เจ้าหลักหน่วยเนี่ยนะ งวดที่แล้วตัวชนมันไม่มานะครับ แต่ก็ ผมทำขึ้นมาอีกแล้ว นะทำขึ้นมาทั้งหมดเป็นเป็นสามแล้วทีนี้ แต่ไอ้ตัวเนี้ยก็คือสูตรหลักนะครับสี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็คือสูตรหลักนะยกมาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้คือสิบ อันนี้หน่วย สูตรหลัก แล้วก็สูตร ไอ สูตรรองที่มาเทียบนะครับ ก็คือสูตรพวกนี้อีกสองสูตรนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เฉพาะหลักหน่วยนะตัวนี้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ สอง สาม สี่ เก้า ศูนย์นะสอง สาม สี่ เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ เก้า ศูนย์ ถ้าหลักหน่วยนะครับถ้าจะเอาตัวชน ตัวเดียวนะครับมันก็เป็นเลขเก้า นะสำหรับตัวชน มันจะเป็นเลขเก้าตัวเดียว นะครับ หลักสิบ ถ้าเป็นเลขคี่ก็เลขหนึ่งผมดึงหนึ่งเก้ามาไว้แยกไว้ตัวเดียวเลยนะ แต่มันจะมาตัวไหนไม่มีใครรู้นะ หลักสิบเดินดีนะครับหลักสิบเรา ตัดศูนย์นะ เพราะว่าหลักสิบของเรามันหกตัวก็จริงเราจะตัดตัวนี้ทิ้งตลอดนะครับแต่ละงวดละงวดเราตัดตัวที่สามออกตำแหน่งที่สามนะ แล้วหลักหน่วยตัวที่ชนก็คือเลขเก้านะครับเก้า เก้า เก้าตัวรองก็คือ อ่าสี่นี่มีสองสูตร นะหก ไม่ได้อ่าสี่สองสูตรแล้วก็เจ็ดกับแปดนี่อย่างละสองสูตรเหมือนกันเพราะฉะนั้น เก้ารองสี่เจ็ดแปดนะครับคือหลักหน่วยเก้ารองก็คือ สี่เจ็ดแปดนะแต่หลักเลขสี่ ไม่ได้จับในนี้นะครับ เลขเจ็ดเลขแปดจับนะครับ นะ หกก็จับเหมือนกันเพราะว่าหกมันมันเดินนะแล้วพี่น้องอย่าลืมว่าไอ้หนึ่งกับสองเนี่ย เขาเดินล่างมานะครับหนึ่งกับสองเนี่ยเขาเดินล่างมาตลอดนะเขาอาจจะขึ้นบนนะครับวันนี้ สังเกตว่าหนึ่งกับสองนี่ อ่า มาแล้วมาขุด หลักร้อยนะครับ ร้อยงวดที่แล้วนี่ก็ เดินอยู่เด้อหลักร้อยนะ ได้อยู่นะครับมันเป็นสูตรเก่า นะครับ แต่เป็นแบบสี่ตัว หลักร้อยเป็นแบบสี่ตัว มันจะหลุดงวดนึงแล้วมันก็กลับมาเดินนะครับก็คือเนี่ยร้อยบนนะครับ มันเป็นแบบสี่ตัวใช้สามตำแหน่งบวกกันนะห้าหก ศูนย์หนึ่งนะครับอย่างนี้มันจะ มันจะเดินหลักร้อยหลักร้อยมาแล้วมันมาหลุดอ่า งวดที่ออกแปดหกสามนะครับมันได้ห้าหกศูนย์หนึ่งนะห้าหกศูนย์หนึ่ง แล้วออกแปดหกสามหลุดนะครับ แล้วก็ มันได้หกเจ็ดหนึ่งสอง ออกสองศูนย์เก้านะครับเขากลับมาเดิน แล้วก็งวดที่ผ่านมามันก็เป็น เจ็ดแปดสองสามมันออกที่ เจ็ดเจ็ดเก้านะครับ เจ็ดเจ็ดเก้า ล่างสองสามนะ มันกลับมาเดินนะครับ หลักร้อยงวดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตำแหน่งที่ใช้นะครับ มันคือตัวนี้แต่ไม่ต้องดูเอาตามนี้นะมันเป็นหลักแสนนะครับ บวกกับ หนึ่ง สอง สามหลักร้อยครั้งที่สามหลักสิบครั้งที่สามนะครับ งวดที่ผมทำแล้วมันหลุดนำเสนอแล้วมันหลุด มันเป็นหกศูนย์เก้านะพี่น้องเห็นหกศูนย์เก้าไหมอ่าเนี่ยหกนะครับ แล้วก็ศูนย์เก้าเห็นไหม ไอ้งวดนี้แหละงวดที่นำเสนอปุ๊บหลุดปั๊บนะครับแต่เขาก็กลับมาเดิน ต่ออีกสามงวดเขา คิดว่าน่าจะเดินต่อนะแต่มันมันก็เป็นแบบสี่ตัวนะครับเผื่อว่าไปชนกับ เลขของพี่น้องเองนะหรือว่าเลขอาจารย์ท่านอื่นนะครับ ซึ่งงวดนี้นะหลักแสน เดี๋ยวหาก่อน ไม่ได้เตรียมพร้อมเท่าไหร่ ไม่เคยเตรียมพร้อมอะไรกับเขาสักอย่าง หลักแสนหลักแสนหลักแสนคืออะไรงวดนี้ ไหนใบตรวจผมหายไปไหนละ จดไว้ใบไหนไม่รู้ไอ้ไอ้ไอ้นั่นมัน โอเค หลักแสนก็คือเลขแปดนะครับงวดนี้ แสนก็คือเลขแปดนะแล้วก็ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามก็คือตัวนี้ ร้อยสามสิบสามก็คือสี่สี่นะครับมันจะได้งวดนี้มันจะได้แปด สี่สี่นะ อันนี้มัน เต็มหน้าสมุดแล้วล่ะแต่ไม่เป็นไรเขียนใส่ตรงนี้แหละช่างมัน วันนี้มันจะได้เป็นอ่าแปดสี่สี่นะครับ แปดสี่สี่อย่างนี้บวกกันนะครับ อ่าอย่างวันนี้ก็แล้วกันนะ เจ็ด บวกสามเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดนะครับเจ็ดเพิ่มเป็นหนึ่ง ก็เป็นแปด ได้เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดเนี่ยไอ้เจ็ด ตัวเนี้ยบวกห้า ได้สอง แปดบวกห้าได้สามอย่างนี้นะก็คือถ้าใครใครเข้าใจเลขตัวแทนก็หกคู่กันหนึ่ง เจ็ดคู่สอง แปดคู่สามอย่างนั้นแหละเนี่ยห้าคู่ศูนย์ หกคู่หนึ่งนะครับ แปดคู่กับสาม เก้าคู่กับสี่ หนึ่ง คู่กับหก สองคู่กับเจ็ดมันจะอยู่ประมาณนี้งวดนี้นะครับ แปดบวกสี่บวกสี่ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สองบวกสี่เท่ากับเลข หก เจ็ดอ่ะ ได้หกกับเจ็ดมันจะเหมือนวันนี้นะได้หกกับเจ็ด เลขตัวแทนของอ่าเลขหกก็คือเลขหนึ่งนะตัวแทนของเลขเจ็ดก็คือสองเท่ากับหกเจ็ดหนึ่งสองนะครับก็คือหลักร้อยงวดที่จะถึงนะ เอาร้อยมาใส่นะครับ หลักร้อยก็คือ หก เจ็ดหนึ่งสองมีสี่ตัวนะครับสำหรับหลักร้อย พี่น้องลองจับดูว่าคู่ไหนจะมีโอกาส มันจะเบิ้ลจะหามจะยังไง นะครับ หกเจ็ดหรือว่าเจ็ดจะอยู่ตัวหนึ่งนะเจ็ดหนึ่งห้าหรือเปล่า อ่าเนี่ยสวยนะเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าแต่เขาเบิ้ลหน้าไปแล้วไม่น่าจะเบิ้ลต่อมั้งหนึ่งหนึ่งห้าไม่น่าจะใช่นะเจ็ดหนึ่งห้าพวกเนี้ยนะ หรือว่าหก เก้าเจ็ดเลขตัวเดิมอยู่สองตัวไหม ระหว่างไอ้เจ็ดกับเก้าเนี่ย น่าจะอยู่ตัวหนึ่งนะครับระหว่างเจ็ดกับเก้าเพราะเมื่อกี้มันออกเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ ลองดูนะเอาหลักร้อยมาฝากนะครับหกเจ็ดหนึ่งสองถ้าไปไป เจอตัวไหนดับตัวไหนเด่นพี่น้องก็ตัดออกแล้วกันแต่คาดว่าน่าจะติดนะครับหนึ่งตัว นะสำหรับหลักร้อยสี่ตัว หลักสิบก็ตัดศูนย์ออกก็เหลือห้า ห้าตัว นะ หนึ่ง สอง สองนี่ จริงๆมันมันก็มีสองหลายตัวอยู่นะ จับกับหลักหน่วยนะครับมันจะเป็นสองอะไรล่ะสองต่างๆที่ผมเคยจับไว้เนี่ย สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าพวกนี้ นะ แต่ เราเอาตัวเนี้ย มาตัดแล้วนะครับมันไม่มีนะครับ ถ้าสองมานะ มันจะมันจะได้แค่ไอ้สองห้าห้าสองตัวเดียว นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเลขสองสองหลักสิบนะ เนี่ย ถ้าสองมามันจะได้แค่ตัวนี้ตัวเดียว แต่ถ้าสามมาก็เป็นสามห้า นะครับที่ว่ามันอยู่ในในชุดโครงสร้าง ในชุดนี้ของเราจับยังไงก็จับยังไงก็แล้วแต่นะ ผมไม่ยอมออกจากชุดโครงสร้างแน่นอนเพราะว่าไอเนี้ยพี่น้องก็เห็นนะครับ อยู่ที่ว่า นะใครจะจะมีวิธีตัดมีวิธีคัดยังไงแค่นั้นเองนะครับสำหรับไอชุดโครงสร้างเนี่ยค่อนข้างจะ แน่นอนนะครับ บางท่านก็บอกว่าเลขเยอะเลขเยอะมันก็เยอะ นะไม่ใช่น้อยๆนะครับสามสิบหกชุดมั้ง แต่เขาออก ก็เท่าไหร่อ่ะให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ก็เก้าสิบ เก้าสิบเท่าไหร่ดีอ่ะเพราะว่าปีหนึ่ง ปีที่แล้วหลุดแค่ครั้งเดียว นะครับ แต่ปีปีก่อนนู้นหลุดสองครั้งนะครับปีนี้พี่น้องก็เห็นแล้วว่าเข้าบนเข้าล่างนะครับ จับยังไงก็ได้อ่ะนะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับแคปหน้าจอไว้ จับยังไงก็ได้ให้มันอยู่ภายในเนี้ยนะครับมันจะมาคู่ไหน บนคู่ไหนล่าง นะใครมีมีเด่น อ่าอย่างได้ไปเลขวิ่งตัวเดียวมา อันนั้นยิ่งดีใหญ่เลยนะ วิ่งอะไรดีอ่ะ วิ่งเก้าอ่า หรือว่าวิ่ง หนึ่งถ้าหนึ่งก็หลายตัวหน่อยนะ แต่เขาออกแน่นอนแหละถ้าหนึ่งมานะแต่ตัวเด่นคือห้าหกเจ็ดใช่ไหมไอ้ห้าหกเจ็ด เขาตัวเนี้ยเขาเด่นบนเด่นล่างอยู่แล้วล่ะ ผมเคยอ่า ให้ให้ดูหลายๆคลิปไปแล้วล่ะก็คือมันเป็นสูตรง่ายๆนั่นแหละนะ อ่ะให้ดูดูดูอีกทีนึงอ่ะดูของเก่านี่แหละ เอ่อ มันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือสิบบนบวกหน่วยบน นะครับเอาสิบบนบวกหน่วยบนได้เท่าไหร่ก็คือตัวเด่นแค่นั้นเองนะ ได้เท่าไหร่คือคือตัวเด่นก็คือ พี่น้องอย่าไปดูอันนี้นะอันนี้ผมเอาเอาแค่สิบบนบวกหน่วยบนมาให้ดูเฉยๆ เดี๋ยวพี่น้องจะงง อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันเอาเนี่ย หก บวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดใช่ไหมได้เลขหนึ่ง เราเพิ่มเป็นสองลดเป็นศูนย์ได้ศูนย์หนึ่งสองก็คือเด่นมันเนี่ยมันออกหกสอง สองมาบนศูนย์มาล่างอย่างเงี้ยแต่งวดนี้ออกมันมันได้แปด ไม่มา งวดต่อไปสี่บวกสี่เป็นแปดใช่ไหมแปดมาล่างสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามมาล่าง สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดลดแต้มเหลือหก หกมาบนนะหกบวกสามเป็นเก้า เก้ามาบนเก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้ามาบนงวดนี้ เจ็ด บวกเก้าเท่ากับหกนะอันนี้พี่น้องไปลดดูเองไปไล่ดูเองว่าโอกาสมันเป็นยังไงนะครับใช้สิบบนบวกหน่วยบน เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะครับมาไม่บนก็ล่างนะครับอย่างงวดนี้มันก็คือ เจ็ดบวกเก้านะครับเจ็ดบวกเก้ามันเท่ากับสิบหกเราได้เลขหกก็เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งไปแล้วจะมาบนหรือมาล่างนะครับอันนี้เป็น เป็นเอาที่น่าสังเกตมาอ่ะ ทีนี้ใครชอบห้าก็เอาห้ามามันมีห้าอะไรอ่ะได้เลขวิ่งห้าในเนี้ยหกมามันมีหกอะไรบ้าง นะครับหกหนึ่งหกเจ็ดหกแปด แค่นี้มั้งเออหกศูนย์ถ้าเจ็ดมาล่ะ เจ็ดตัวอยู่บนนะครับ ก็คือเจ็ด อ่ามีห้าเจ็ดเก้าเจ็ดตัวเดิมหกเจ็ดเลขพี่น้องนะครับ นะถ้าเจ็ดมานะ แล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับมันจะจะดูอย่างนี้ไม่ใช่ว่าให้ซื้อทุกตัวไม่ใช่นะ ก็โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็เอาหลักร้อยมาฝากแล้วก็ไปจับนะครับ พี่น้องจับเล่นๆก็ได้นะครับถ้ามีเวลานะจับเล่นๆนะครับจับ แล้วก็ดูนะครับ ว่ามันได้กี่ชุดแล้วพี่น้องก็ตัดลองดูยังไม่ต้องซื้อนะเอาเอา เอาให้ไปทำการบ้านนะครับไปทำการบ้านนะหลักร้อยตั้งหลักร้อยขึ้นก็จับหลักสิบใส่เอาหลักหน่วยมีอย่างนี้ พี่น้องก็จัดอ่ามีแต้มไหมอ่ะเอาแต้มมาใส่อีกทีนึงนะดูว่าจะมีพี่น้องจับ เข้าไหมนะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ อ่าแล้วก็มีพี่น้องขออะไรนะ เลขสี่ตัวนะสี่ชุดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะผมผมจะทำให้มันอยู่ในนี้แหละ อยู่ในนี้แหละแต่มันมีวิธีของมันอยู่มันมีสี่ชุด งวดที่แล้วได้แค่เฉียด ได้เจ็ดแปดมั้ง เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่แหละเจ็ดแปดมั้งได้มันออกเจ็ดเก้าเนาะ แต่วันนี้ก็จะวางสี่ชุดให้นะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้เอาเอาสูตรนั้นมาตัดตัวนี้มันจะได้ตัดออกมาได้สี่ชุดนะครับ นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้อ่ะก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ